เวลากินไม่ห่วงหล่อแต่ชีวิตจริงห่วงหล่อไหม
ไม่ครับ เพื่อนคนเรียกว่ากากแล้วครับแบบ
ไม่ห่วงแต่ทำไมยังดู
ไปตัวไม่ธรรมดา
ดูใส
หล่อดูดีหน้าแบบใสมาก
ผิวแบบผิวอะ
บอกเคล็ดลับมาเดี๋ยวนี้
เป็นเพราะผมไปเจอไฮร่าบลูครับ
นี่
นี่ตัวนี้ครับผมเฮ้ยมันดีมากครับมันดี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 จริง
ชอบตรงไหนชอบตรงไหน
ชอบตรงไหนใช่ไหมฮะชอบตรงที่ไฮร่าบลูเขาเป็นน้ำตบ
อืม
น้ำตบเนี่ยนะฮะคือผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่เป็นน้ำช่วยผิวชุ่มชื่นเป็นเหมือนการให้เราเนี่ยผลักมอยเจอไรเซอร์เข้าไปเป็นตัวแรก
อืม
ครับ
อืม
ก่อนที่เราจะใช้ครีมตัวอื่นทาหน้าครับ
เขามีจุดเด่นอะไรสารสกัดของเขาจุดเด่นของเขา
จุดเด่นของเขานะครับคือ Ice Awake ครับหน้าเราจะฉ่ำจะวาวจะดูอิ่มน้ำเปล่งประกายครับนี่คือไฮไลท์ที่สำคัญของเขา ครับผม
เราใช้ยังไงอะ
แล้วก็ทาลงบนฝ่ามือใช่ไหมครับแล้วก็ตบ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 
ลองดู
มาลองดูไหมมาลองดูไหมมาลองดูไหม
ตบตบ ลองดูครับลองดูครับ
มา
ก่อนแต่งหน้าเหรอก่อนแต่งหน้าเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่พอเราล้างหน้าเสร็จใช่ไหมครับก็เหยาะลงอุ้งมือแล้วก็
ใช้คำว่าเหยาะ
ถูถูถู คนเข้าครัวนะฮะ
คล้ายๆน้ำปลา
ไงน้ำปลาครับแล้วก็ตบบนหน้าอย่างนี้ครับบนหน้าอย่างนี้ตบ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 อันนี้ก็ซึมเข้าไปในหน้าเลยครับผม
เสร็จแล้วก็ตบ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  ตบตบ
เออ
แต่ว่าส่วนประกอบสำคัญยังมีอีกหลายอย่างนะฮะ
เห็นว่า
ค่ะ
ยัง
ใช้ข้าวเป็นสารสกัดด้วยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับมีข้าวหอมมะลิกับข้าว
มีอะไรบ้างคะ
อ๋อ
หอมนิลครับ
โอ
อ๋อเห
ข้าวสองตัว
้
รอ
นี้นะฮะวิตามินสูงมากคือวิตามิน E วิตามิน B แล้วก็แร่ธาตุต่างๆช่วยจะทำให้เราอ่ะผิวหน้าเราเนี่ยอ่อนเยาว์อย่างเป็นธรรมชาติมากครับ
อ๋อ
ชอบตรงที่ Hirablue เขาจะใช้สารสกัดที่เป็นธรรมชาติทั้งหมด
สิ่งที่ดีมาก ใช่ครับล้วนๆครับ
และที่สำคัญคือต้องบอกว่านวัตกรรมที่เป็นไอซ์เวของเขาอันนี้น่าสนใจมาก
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะคือภูมิปัญญาชาวบ้านครับคือสมุนไพรครับ
ค่ะ
เรามีเปลือกมังคุดด้วยฮะ
อืม
เปลือกมังคุดนี่คือ Queen of Fruit ใช่ไหมฮะแล้วที่สำคัญนะครับไฮไลท์หลักเลยคือแอลกอฮอล์ฟรีครับนั่นคือจะไม่ระคายเคืองแล้วก็ไม่ทำให้ผิวหน้าแพ้แน่นอน
อืม อืม
ใช่เผื่อบางคนแพ้
ไม่ต้องกลัวสำหรับคนที่แพ้ง่าย
ใช่
เนาะดีจังเลยเพราะใครที่กลัวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้เลย
ใช่
เหยาะลงบนฝ่ามือนะฮะเหยาะ
นะคะ
อ่าเหยาะ
พูดเป็นซอสใช่
ก่อนนอนก่อนแต่งหน้าเราสามารถใช้ได้
เป็นซอส คือ ถ้า
เหยาะเป็น
เลย
เราใช้นะครับคือใช้เช้าแล้วก็เย็นใช้อย่างต่อเนื่องอ่ะวินมั่นใจว่ารูขุมขนมันจะกระชับขึ้นเพราะว่าใช้จริงครับอันนี้ใช้จริง
ซอสเลย นี่ มาโปร
มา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 
โปรโมชั่นของวันนี้นะฮะตอนนี้เลยนะครับซื้อ 1ขวดนะครับ490
เออ
บาท
เออ
2ขวดนะครับ980 บาทรับฟรีนะฮะโฟมล้างหน้าหรือไม่ก็ครีมกันแดดครับอย่างใด
หรือ
หน้า
อย่างหนึ่งครับสามารถเลือกได้เลย
ในราคา
ในราคา2อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
2ขวดคือในราคา980 บาทครับถ้า1 ขวด490
เย่
บาทครับผม
เลือกได้เลย
นี
เลือกได้เลยครับผมว่าอยาก
ระหว่างครีมกันแดดหรือโฟมล้าง
่
รับอะไร
หน้า
ใช่ครับ
ถ้าซื้อ2ขวดนะคะเลือกของแถมได้
ถูกต้องครับมันดีนะครับผมว่ามันคุ้มมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะใช่
เออฮะ
แบบ
ใช่
แล้ว
คุ้มยิ่งกว่า
ใช่
ราคาเราเอื้อมถึงได้ไง
คุ้มฮะ
ใช่
จริงครับจริง